ที่เป็นตัวไฮไลท์ของตัว S Sure Coffee แล้วก็โกโก้นะคะก็คือซัตสึมะ Orange ค่ะซึ่งส้มสายพันธุ์ซัตสึมะเนี่ยความโดดเด่นก็คือเขาจะมีสารตัวที่ชื่อว่า beta cryptoxanthin ค่ะที่มันสูงกว่าส้มอื่นๆการสกัดของเขาเนี่ยก็ต้องเป็นสกัดเพื่อให้ได้สารตัวนี้สูงแล้วก็มีงานวิจัยลดตรงนี้เลยค่ะคือบางคนเนี่ยผอมนะคะแต่ว่าจะมี skinny fat ตรงหน้าท้องคือเรียกว่าพุงหมาน้อยทั้งหลายนะคะ ลดยากมากนะคะแต่สารสกัดตัวนี้ช่วยได้นะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มของพวก balance นะคะที่ช่วยคุมหิวอันนี้สำคัญเพราะว่าคุมหิวได้ 4-6 ชั่วโมงเลยนะคะ
อิ่มจริง
อืม
จริงจริงไหมพี่เป้ยอิ่ม
จริง จริงค่ะ
เอาเป้ยลองแล้วเออ
จริง
โอ้โ
พี่เป้ยเหรอ
ใช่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 
ห
อิ่มแบบว่าถ้าไม่กลัวขาดสารอาหารก็คือ ถ้ากินสองซองวันหนึ่งกินอะไรก็ไม่ต้องกินอะไรแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่มันไม่ได้ไงมันไม่ได้แต่อิ่มจริงสูตรนี้อิ่มจริงใช่
มันได้สิเพราะว่ากินแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยมันเออมันอิ่ม
ได้ได้ได้
เพราะเรา
มันอร่อย
จริง
อินไหมเราอินไหม
ด้วย
ใช่
เออถ้าเราอินอ่ะมันจะ
อร่อย
อืม
ไปได้
ซึ่งอันนี้งานวิจัยนะคะก็บอกว่าเพียงแค่ทานต่อเนื่องนะคะก็คือประมาณ1เดือนค่ะก็จะเห็นผลลัพธ์เรื่องของน้ำหนักตัวที่ลดลงนะคะ
ฟังแค่นี้ก็ซื้อแล้วเนี่ย ฟังแค่นี้ก็ซื้อแล้ว
พี่เป้ยสู้ๆปังๆ